ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิคการฝึก chord tone นะครับนะให้เรามีการใช้ chord tone หรือการกระจายโน้ตในคอร์ดหรือ arpeggio เนี่ยในการ improvisation หรือนำมาเป็น guide tone นะครับหรือเรียกว่า target note เนี่ยให้ได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ให้เรามีเสียงในหัวที่ดีด้วยนะครับ ในคอร์ดที่เราจะเล่น หรือเสียงที่เราจะสร้างออกมาจากการโซโล่ด้วยการด้นสดหรือ improvisation นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์นะครับ ผมก็จะแนะนำเทคนิคการฝึกนะครับที่เรียกว่าง่ายรัดสั้นและก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ในการที่เราจะสามารถทำให้เกิดเสียงในหัวในการโซโล่หรือ improvise เนี่ยด้วยสำคัญที่สุดเลยก็คือ chord tone หรือเสียงของคอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยฝึกบางอย่างในแต่ละรูปแบบมาบ้างแล้วนะครับ กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับแต่บางทีก็อาจจะยังไม่มีวิธีที่ตกผลึก ที่ดีนะครับ หรือยังไม่ได้รับคำแนะนำที่ดีเนี่ยผมก็ขอให้คลิปเนี่ยเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆทุกคนก็แล้วกันนะครับก็ในการฝึกนะครับ มีรูปแบบที่ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเช่นเดิมเพียงแต่ว่าเราจะต้องเล่นให้ได้ทั่วทั้ง fretboard เลย อย่างน้อยนะครับ หรือว่าเรียกว่าเราเริ่มต้นตรงไหนนะครับ เรียกว่าเสียงที่ต่ำที่สุดนะครับ ในแต่ละตำแหน่งหรือแต่ละคอร์ดเนี่ยอย่างเช่นเราอาจจะเริ่มจากสายเปล่าก็ได้ หรืออาจจะเริ่มจาก fret 1หรือ fret ที่ 2 ก็ได้นะครับ ในแต่ละคีย์ที่บังคับนะโน้ตไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณ 3ตำแหน่งนี้สายเปล่านะครับ เริ่มจากสายเปล่า fret 1หรือ fret 2เราเริ่มจากตรงไหนเนี่ยก็ให้จบที่ตรงนั้นอย่างน้อย1 octave นะครับเรียกว่าเล่นเล่นมาให้ซ้ำกับที่เราเริ่มต้นให้ได้ อีก1 position นะครับตั้งแต่จากตรงนี้เราก็ไล่มาถึงตรงนี้เลย โดยรูปแบบนะครับอย่างเช่นว่า ผมจะยกตัวอย่างจาก คอร์ด 5 ประเภทแล้วกันนะครับ ที่เรียกว่าคอร์ดครอบจักรวาลนะครับ ก็คือmajor 7นะสมมติผมเล่นroot C นะครับก็เป็น C major 7 C dominant 7 C minor 7 C minor 7 flat 5 หรือ C half diminished หรือC full diminished หรือ C diminished 7 อย่างที่บอกนะครับผมเคยทำคลิป 5 คอร์ดมหัศจรรย์ต่อยอดได้ไม่สิ้นสุดไปแล้ว ตรงนี้ก็คือหัวใจของการเล่นคอร์ดในดนตรีสากลทั้งหมดเลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคอร์ดครอบจักรวาลเลย 5 ชนิดนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้หรือเข้าใจโครงสร้างเนี้ยเราสามารถต่อยอดได้อย่างไม่สิ้นสุดเลย ต่อยอดจาก 5 คอร์ดนี้นะครับ อันนี้เรียกว่ามหัศจรรย์มากอ่ะต่อไปเรามาดูโครงสร้างของแต่ละคอร์ดกันนะครับ อย่างเช่น C major 7 เนี่ย ประกอบด้วย 1 3 5 7 นะ แบบโครงสร้าง major scale เลย เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยมีโน้ตอะไรบ้างแล้วก็จะเล่นทั่วทั้งคอเลยอย่างเช่น C major 7 ก่อน นี้ผมก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วก็ไล่ไป ขึ้นแล้วลงให้เป็น position อาจจะใส่สำเนียงก็ได้นะครับเป็นแบบ straight feel เน้นจังหวะยกเพื่อเสริมสร้างการเล่นแบบ แจ๊สแบบ modern นะครับหรือเอาไปปรับใช้กับแนวป๊อปแนวฟิวชั่นได้ หรือจะ swing feel ก็ได้นะอันนี้กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วก็ซ้ำกันให้สักหนึ่ง octave อย่างน้อย หรือจะให้ดีก็ over fretboard ทั่วทั้ง fretboard ไปเลย แต่แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ถือว่าเราเห็นภาพแล้ว นะแบบสวิง ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ major 7 แล้วก็เป็น minor dominant 7 ก่อนนะ flat 7 มาตัวหนึ่งC E G แล้วก็ B flat ก็จะเพิ่ม B flat มาตัวหนึ่ง ซ้ำแล้ว แล้วก็ เห็นไหมมันทำให้เราได้ยินเสียงของคอร์ดนะเรียกว่าเป็นการฝึก ear training ที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะเราในขณะที่เราเล่นเราจะได้ยินเสียงของคอร์ดทั่วทั้งตำแหน่งของคอกีตาร์เลยหรือเรียกว่าใน range นะ dynamic range ที่กว้างมากเสียง range ของเสียงที่จากต่ำสุดสูงสุดในแต่ละช่วง octave เนี่ยในแต่ละคอร์ดได้อย่างกว้างนะครับมันเป็นการสร้างทักษะที่ดีและสำคัญมากๆเลยเห็นไหมอันนี้แค่ตัวอย่างแค่ root C root เดียว ยังไม่รวมทั้ง 12 เสียงที่แตกต่างกันอีก ถ้าเพื่อนๆนำไปฝึกอย่างเงี้ยได้ทั่ว ทั้ง 12 เสียง ทั้ง 5 ประเภทได้เนี่ยเห็นไหมพอมองเห็นภาพยังว่าเราจะมีเสียงในหัวที่หลากหลายมาก แล้วก็ ทักษะ basic ที่แข็งแรงมากๆในการเล่น chord tone หรือ arpeggio ในการนึกโน้ตคิดโน้ตมองเสียงมองตำแหน่งที่เราจะเล่นแล้วก็วางตำแหน่งหรือไปสู่การสร้าง phrasing หรือประโยคที่เป็นวลีที่มีความสละสลวยในทางการเล่นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามนะครับโดยเฉพาะ jazz standard หรือแนวแจ๊สที่มีเรียกว่า modern นะก็คือเราเอาตรงเนี้ยจากเรียกว่าวิธีคิดหรือวิธีการฝึกแบบแจ๊สเนี่ยเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับแนวอื่นๆได้เลยจากถ้าเรามี basic แบบเนี้ย ทำให้เราได้เปรียบทำให้เราได้เปรียบคนที่ไม่ได้ฝึกแบบนี้นะครับก็คืออันดับแรกเลยก็คือเสียงในหัวโครงสร้างของโน้ตในคอร์ดซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่สุดในการเล่นเพลงเลยก็ว่าได้เพราะอะไรเพราะในขณะที่เรากำลังเล่นเพลงใดเพลงหนึ่งเนี่ยณวินาทีนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนนั้นคอร์ดอะไรกำลัง on อยู่ และคอร์ดนั้นแหละคือ feeling ณปัจจุบันขณะที่คุณจะต้องเข้าถึงมันหรือสร้างอะไรจากตรงเนี้ยให้ได้นะครับฉะนั้น chord tone หรือ เสียงของคอร์ดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเลยก็ว่าได้นะครับ ของเครื่องที่เล่นเรียกว่าเครื่องเล่นโน้ตเนาะเครื่องเล่นโน้ต ต่อไปนะครับต่อไปเป็น minor 7ก็มีแฟลต3แล้วก็แฟลต7นะครับ C E flat G แล้วก็ B flat แล้วก็เล่นเหมือนเดิม นี้เริ่ม E ไม่ได้แล้วก็มาเริ่มที่ G แทนนะเพราะว่า E ต้องติดแฟลตนะ หรือจะเอาให้มัน complex ให้มันครบครันแล้วก็เล่นตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเลี่ยงโน้ตที่เล่นไม่ได้มาเริ่มตรงนี้ได้ นะ ซ้ำแล้ว เห็นไหม ต่อไป minor 7 flat 5 หรือ half diminish ก็ flat 3 flat 5 แล้วก็ flat 7 นะครับ C E flat G flat แล้วก็ B flat เนี่ย เห็นไหมต่อไป full diminish ครับ diminish 7ก็ flat 3 flat 5 แล้วก็ double flat 7 แล้ว double flat 7 นะครับหรือมันอาจจะไปโดนเหมือนลำดับที่ 6 แต่เราจะไม่เรียกว่า 6 เพราะโครงสร้างคอร์ดคือ 1 3 5 7นะฉะนั้นเราต้องเรียกมันว่า double flat 7 เพียงแต่ว่าไอตัว double flat 7 เนี่ย ไปเป็น enharmonic note กับลำดับที่ 6 นั่นเอง enharmonic note ก็คือโน้ตที่มีเสียงเหมือนกันแต่เรียกไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อ มันสามารถใช้ หรือคิดอะไรบางอย่างได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ enharmonic note 1 C flat 3 E flat flat 5 G flat แล้วก็ double flat 7 ก็คือ B flat เพราะว่า 7 ของ C คือ B double flat 7 ก็คือ B double flat นั่นเอง หรือเรียกว่า A แต่เราจะไม่เรียก A เพราะว่าโครงสร้างมันคือ 7มันก็คือ double flat 7 ก็คือ B double flat ถ้าเราเรียก A เมื่อไหร่มันคือ 6มันก็จะผิดจากโครงสร้างคอร์ดซึ่งประกอบด้วยโน้ตลำดับที่ 1 3 5 7 ของสเกลนั้นๆนะครับโอเค ต่อมาครับ เราเล่นอย่างนี้เพื่อให้ได้ยินซุ้มเสียงก่อนแล้วก็มาใส่เลย อันนี้เล่นบ่อยนะครับ diminished 7 เนี่ย full dim เนี่ย และนี่ก็คือ รูปแบบของการฝึกนะครับซึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าแค่ root C root เดียว แต่อย่าลืมว่ามี 12 เสียงที่แตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าเราฝึกตรงนี้ให้ได้ทั้ง 12 เสียงใน 5 ประเภทคอร์ดนี้ รับรองได้เลยว่าการเล่นการคิดทักษะการได้ยินเสียงในคอร์ด target note หรือ guide tone เสียงในหัวที่จะนำให้เราไปสร้างประโยคหรือสร้างเสียงในการเล่น improvisation หรือ การแกะเพลงในลักษณะต่างๆเนี่ย เราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนเจ๋งๆของผมต่อไปนะครับ